เดือดจัดๆเมื่อวงการปฏิสนธิมีระบบ Pay to Win และจากความรู้วิชาสุขศึกษาชั้นประถม เราจะพอทราบกันดีว่าการปฏิสนธิคือการที่สเปิร์มของเพศชายว่ายไปเจอกับเซลล์ไข่ของเพศหญิง และเกิดการปฏิสนธิขึ้น แต่ว่าจะมีผู้ชายบางคน ซึ่งมีภาวะการมีบุตรยากที่เรียกกันสั้นๆว่า asthenozoospermia ง่ายๆก็คือสเปิร์มนั้นว่ายน้ำได้ช้าหรือไม่ว่ายเลยนั่นเองทำให้ภาวะนี้สเปิร์มและไข่ไม่มาเจอกันสักที ซึ่งแทนที่จะหาวิธีรักษาอาการนี้ นักวิจัยที่เยอรมันได้หาวิธีที่ง่ายกว่า นั่นคือการใช้ sperm bot ซึ่งเป็น nanobot ขนาดเล็กที่มีรูปทรงเกลียว เป็นตัวช่วยในการขับเคลื่อนของสเปิร์ม ส่วนวิธีการทำงานคร่าวๆนะครับก็คือตัว sperm bot เนี่ยจะเข้าไปจับกับตัวสเปิร์มธรรมดา และหมุนตัวติ้วติ้วไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันไปเจอกับเซลล์ไข่ sperm bot นะครับก็จะทำการปล่อยให้ตัวสเปิร์มเนี่ยเจาะเข้าไปในไข่ได้เอง และที่บอกว่าเดือดจัดนั่นเป็นเพราะว่าบางคนย้ำนะครับว่าบางคนออกมาต่อต้านกับแนวคิดนี้ ทั้งในแง่ของศาสนาที่มีการอ้างว่า การเกิดของมนุษยชาติมาจากการตัดสินของพระผู้เป็นเจ้า เราไม่ควรใช้เครื่องมือแบบนี้มาตัดสินการเกิดของมนุษย์ หรือในแง่ทางวิทยาศาสตร์เองก็มีการอ้างว่ามันต้องมีสาเหตุสิที่ทำให้สเปิร์มของบางคนไปไม่ถึงเซลล์ไข่ การบังคับให้สเปิร์มนั้นวิ่งออกไปแบบนี้ มันก็เหมือนกับการที่เรากำลังฝืนกฎการคัดเลือกทางธรรมชาติ อันนี้มันก็แล้วแต่ความเห็นของแต่ละคนนะครับ แต่ที่หลาย ๆ คนเนี่ยเห็นตรงกันเลยก็คือ นี่มันเป็นระบบ Pay to win ชัดๆหรือมันก็คือระบบที่เกมสมัยนี้ใช้กัน ประมาณว่าใครจ่ายเยอะกว่าก็ชนะไปอะไรประมาณนั้นเลยอ๋อผมลืมบอกไปว่าผลของ sperm bot เนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับการทำกิฟหรือว่าเด็กหลอดแก้วเลยนะ แต่ที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาก็เพราะว่าการทำ sperm bot เนี่ยมันมีราคาที่ถูกมากๆ คนทั่วไปที่อยากมีบุตรเนี่ยก็สามารถเข้าถึงได้ไม่ยากเลย และเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกับเทคโนโลยีตัวนี้ ถ้ามันถูกวิจัยขึ้นมาสำเร็จจริงๆ คิดว่าโลกของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปมากขนาดไหนครับ